สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ผสมเกสรสองจั่นนะครับของหน่อนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะเป็นการทดลองผสมนะครับว่าการผสมเกสร สายพันธุ์ตัวผู้ที่แตกต่างกันใน ต้นเดียวกันหรือว่าถ้าออกที่หน่อก็หน่อเดียวกันนะครับ ว่าผลของการผสมเกสรนั้น จะมีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อลูกแก่จัด เข้าสีนะครับ เมื่อลูกแก่จัดจะมีรสชาติแตกต่างกันไหมนะครับเมื่อเข้าสี จะสีจะแตกต่างกันไหมนะครับท่านผู้ชมผมก็ มาทดลองนะครับ ผสมเกสรระหว่างสองจั่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นจั่น ที่ แทงจากสายพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ แต่แทงที่หน่อนะครับท่านผู้ชมหรือว่า ออกจั่นที่หน่อนะครับ ครั้งก่อนนะครับหรือว่าในคลิปที่ผ่านมานะครับก็ได้ผสม เกสรไประหว่างเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดนะครับ ก็ติดดีทั้งสอง สายพันธุ์นะครับที่นำเกสรตัวผู้มาผสมนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาทดลอง ผสมเกสรที่ หน่อนะครับหรือว่า จั่นแทงขึ้นมาจากหน่อนะครับ ก็จะมาผสมนะครับ เกสรตัวผู้นะครับ อันนี้คือสายพันธุ์จาวิทนะครับที่เป็นเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับตัวนี้คือเป็นสายพันธุ์ที่ เพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เก็บเกสรในปีเดียวกันนะครับปี67นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ การผสมวันนี้นะครับผมก็จะใช้ถุงพลาสติกใสนะครับ ครอบจั่นเอาไว้นะครับในขณะผสมเกสรนะครับ แล้วก็จะเอาถุงพลาสติกออกนะครับหลังจากที่ ผสมเกสรไปประมาณ3 วันนะครับท่านผู้ชม ผสมเกสรทุกครั้งนะครับ ก็ เอากาบจันทร์ที่แตกออกอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อที่จะให้การผสมเกสรนั้นติดได้ ทุกเส้นเกสรนะครับชมนะครับ ต้องเอา กาบจันทร์ครับที่แตกออก ก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัด ปลายจันทร์ออกนะครับ แล้วก็แกนกลางนะครับ แกนกลางตัดออกเลยนะครับ ก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับที่เจาะรูไว้ ที่ก้นนะครับ เราก็จะเจาะรูไว้ที่ก้นถุงนะครับ เพื่อที่จะสอด หลอดนะครับ ที่บรรจุ เกสรนะครับ เข้าไปแล้วก็เป่าหรือว่าพ่น ใส่ เกสรตัวเมียนะครับ นี่ก็คือการผสมเกสรแบบ ประหยัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ สาเหตุที่ใส่ถุง คลุมเอาไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าป้องกันละอองเกสรนะครับ เมื่อเราพ่น ใส่ละอองเกสรตัวเมียนะครับ ปลิวไปในอากาศนะครับ วันนี้ก็มีลมอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ลมพัดไม่แรงนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ละอองเกสรนั้นปลิวไปในอากาศนะครับ ครับคือรูนะครับ ที่อยู่ก้นถุงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีรูนะครับสำหรับสอดใส่หลอดหน้าบรรจุของเกสรนะครับ สำหรับจันทร์ ด้านนี้นะครับผมก็จะ ผสมเกสรนะครับ ด้วย เอาเกสรตัวผู้ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ แล้วก็ใช้ปลายนะครับหลอด นะครับ ที่เราเตรียมมานะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ในการผสมเกสรอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ประหยัดเกสรนะครับ เพื่อให้ชัวร์นะครับก็ ผสม2ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับบรรจุละอองเกสรในหลอดก็ประมาณ ครึ่งช้อนชา คือว่า1/4ของช้อนชาก็ได้นะครับ ก็เขย่าเขย่าถุงนะครับเพื่อให้ละอองเกสรนะครับ ฟุ้งกระจายอยู่ในถุงนะครับ ก็มาผสมเกสรจันนี้บ้างนะครับ ในการผสมเกสรก็จะใช้ นะครับ ละอองเกสรตัวผู้สายพันธุ์จาวิทนะครับ ซึ่งเป็นละอองเกสร เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ แค่ครั้งเดียวก็ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมในการพ่นละอองเกสรใส่ เกสรตัวเมียนะครับเพื่อให้ เท่าเทียมกันนะครับระหว่าง ละอองเกสรตัวผู้ที่นำมาพ่นนะครับ ใส่เกสรตัวเมียของจันนั้นแล้วก็ของจันนี้เป็นสายพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็ พ่นทั้งสองครั้งนะครับ ในแต่ละจันนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สำหรับการ ผสมเกสร ด้วยเกสรตัวผู้ ที่จากเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็จาก ต้นที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ติดตามชมดูนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผ่านไปนะครับ ไม่นานนะครับไม่กี่วันนะครับน่าจะทราบผลนะครับว่าการผสมเกสรนะครับในแต่ละจันนะครับ ที่ลองเกสรที่นำมาผสมนั้น แตกต่างกันก็คือสายพันธุ์ ที่ปลูกจากเมล็ดแล้วก็สายพันธุ์ที่ปลูกจากเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับเป็นลองเกสรตัวผู้นะครับนำมา ผสม เกสรใน หน่อเดียวกันนะครับ ว่าจะติดดีหรือไม่ดี อะไรอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าการผสมเกสรด้วยรองเกสร ตัวผู้เพาะเลี้ยงเยื่อหรือว่าเพาะเมล็ดนะครับจะติดดีกว่ากันนะครับแล้วก็ เมื่อ ลูกเข้าสีนะครับ สีของลูกจะแตกต่างกันไหมนะครับแล้วก็รสชาติ จะแตกต่างกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นการทดลองดูนะครับว่า รองเกสรตัวผู้จะมีส่วน ในการผสมเกสร ในแต่ละ จันทร์ของต้นตัวเมียหรือไม่นะครับในต้นเดียวกันนะครับแล้วก็มีผลต่อเรื่องรสชาติแล้วก็การเข้าสี ของลูกอินทผลัม ที่ผสมเกสรติดหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ติดตามชม กันนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันเป็นระยะนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ